ค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่สบายดีริมคลองตำบลบาโหย
สบายดีริมคลอง
อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ
จังหวัดสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปล่องเรือแล้วก็ขึ้นสไลเดอร์ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
เอานะคะทุกคนนี่คือทางเดิน
ลงคลองนะคะ
ลงคลองนะคะ
นี่คือบรรยากาศของคลองนะคะ
คลองที่นี่ค่ะสบายดีริมคลองนะคะทุกคน นี่คือ เครื่องสะพานที่กำลังก่อสร้างนะคะทุกคน ก็จะทำให้เดินทางไปฝั่งนู้นได้ค่ะทุกคนแต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราเดินทางไปฝั่งนู้นกันนะคะ ไปกันเลย
เจ้าเรือกันเลยค่ะทุกคน
ไปกันเลยค่ะ
พาไปเช่าเรือนะคะทุกคน
แล้วชมบรรยากาศฝั่งนู้น ถึงฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะคะ ว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ให้บริการเรือนะคะทุกคน แล้วก็มีที่พักอยู่ด้านบนนะคะทุกคน เราสามารถเช่าได้นะคะ มีทั้งห่วงยาง แล้วก็เรือ แล้วก็ที่พัก มีจุดบริการตรงนี้นะคะทุกคน
ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ
หรือเรียกว่าจุดเช็คอินกันเลย
เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ สวยมากค่ะ
นี่ก็
เรามาชมด้านในกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ ตรงนี้คือ มีน่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะมาที่ตรงนี้ เนื่องจากสาเหตุที่ว่าฝนตกหนักทำให้น้ำเยอะก็ไม่ค่อยจะมีคนมาใช้บริการค่ะแล้วก็ยังมีล่องเรือแล้วก็สไลเดอร์
ตรงนี้
เล่นน้ำได้ค่ะทุกคน
ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่พัก หลังเล็กๆนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
จากนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปล่องเรือแล้วก็ขึ้นสไลเดอร์ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนเรือนะคะ ทุกคนจะไปล่องเรืออยู่ในกลางน้ำเลยค่ะทุกคน แต่ไม่สามารถพาโทรศัพท์ได้นะคะทุกคน เพราะเรา
กลัว
ตกน้ำนะคะ จะตกพร้อมกับโทรศัพท์เลยค่ะ
Abang Jago. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสลมาตาเยะ
Ya apa ya? Mula mula. Apa tak
สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามารีวิวสถานที่ท่องเที่ยว อำเภอสะบ้าย้อย
ตำบลบา
ตำบล
วันนี้พวกเราอยู่ที่สบายดีริมคลองตำบลบาโหยจัง
I really, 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 really like you. And I want you. Do you want me? Do you want me to? I really, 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 really like you.
ตอนนี้เราจะ ไปล่องเรือกันแล้วนะ คะ
And I want you.
และก็
Do you want me? Do you want me to?
น้ำ ขึ้นจมูกเอ๊ะน้ำเข้า
I really wanna stop, but I just got a taste for it.
จมูกแล้วนะคะสบาย มากเอ๊ะ
I feel like I could fly with the ball on the moon.
เรือล่มค่ะเมื่อ กี้ เรือล่มค่ะ น้ำขึ้น จมูกเอ๊ะ
So honey, hold my You like making me wait for it. I feel like I could die walking up to the room. Oh yeah, late night watching television, but how we get in this position? It's way too soon. I know this isn't love, but I need to tell you something. I really, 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 really like you. And I want you. Do you want me? Do you want me to? I really, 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 really like you.